เวลาพูดถึงศัลยกรรมที่มันมากจนเกินไปเนี่ยมันยังนึกภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่พอหมอพูดคำว่าทรงซ้อเนี่ย นึกภาพออกเลยใช่ไหมทรงซ้อเนี่ยในทางศัพท์แพทย์เราเรียกว่า overfill syndrome คือโรคที่เกิดจากการที่เราไม่เคยมีความพอใจในตัวเอง ถ้ามองในเรื่องของการตัดปากนะ ก็จะเป็นเรื่องของคนไข้ที่เคยทำปากมาแล้วรอบนึง ปรากฏว่ายังชัดไม่ถูกใจ ยังบางไม่ถูกใจ ก็ตัดอีกรอบ แล้วพอได้ทรงที่กระจับแหลมแล้ว แต่มันบางเกินไปไม่ถูกใจอีกทำไง ไปเติมฟิลเลอร์เพิ่มครับ แล้วพอเราไปเติมฟิลเลอร์เพิ่มในคนไข้กลุ่มนี้กลายเป็นว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันไปอยู่ตามจุดต่างๆของปาก กลายเป็นว่าปากเป็นคลื่นๆเป็นลอนๆเหมือนจะสวยนะ แต่มันไม่สวยจริง ก็ต้องมานั่งแก้ไขกัน ซึ่งเคสแบบนี้ผมบอกเลยนะ ทรงปากแบบนี้ผมไม่ทำแน่ๆ เพราะผมรู้ล่วงหน้าไงว่า มันจะมีปัญหากับคุณในอนาคต แต่ผมแก้ไขให้ได้ และไม่ได้แก้ไขได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเคสทรงซ้อเนี่ยผังผืดเยอะครับ ตายเยอะครับ ฟิลเลอร์ที่เติมหลายๆรอบเนี่ยมันจับกันเป็นก้อนแล้วมันเลาะยากมาก มันไม่ได้ผ่าไปแล้วมันไหลออกมาง่ายๆ มันไม่ได้ตัดออกมาแล้วแบบเย็บเป็นทรงง่ายๆนะครับ ระยะเวลาในการผ่าตัดเคสทรงซ้อเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3 ชั่วโมงเลย ผมพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็เชื่อแหละว่าคนฟังก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่ก็ยังรู้สึกว่าไม่นะ ฉันชอบทรงนี้หมอยังมาเถียงยังมาขัดฉัน ผมไม่เถียงไม่ขัดหรอกครับ ผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ผมเคารพในการตัดสินใจของคนไข้แต่ละคน เพียงแต่ว่าถ้าไม่ดีถ้าไม่ไหวอ่ะมาหาหมอนะ หมอรอ